การสร้างปุ่มซ่อนแสดง เมื่อเราสร้างงานในแบบร่างไว้ แล้วต้องการจะซ่อน Object บางส่วน แต่ว่าเรายังต้องการที่จะใช้งาน Object นี้ในภายหลัง เพื่อความสะดวก เราจะใช้วิธีสร้างปุ่มการทำงานซ่อนแสดงนะคะ เช่น เราต้องการซ่อนวงกลมซึ่งใช้สร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปนี้นะคะ แต่ว่าเรายังต้องการนำวงกลมรูปนี้มาใช้ในการอธิบายในภายหลัง เราสามารถทำได้โดยคลิกเลือกวงกลมที่ต้องการจะซ่อนนะคะ จากนั้นไปที่เมนูแก้ไข เลือกคำสั่ง ปุ่มการทำงาน เลือกคำสั่งย่อย ซ่อนแสดง จะปรากฏปุ่มการทำงานชื่อว่าซ่อนวงกลมบนแบบร่างค่ะ เมื่อเราคลิกที่ปุ่มการทำงานดังกล่าวหนึ่งครั้ง รูปวงกลมบนแบบร่างจะหายไป และปุ่มการทำงานจะเปลี่ยนชื่อจากซ่อนวงกลมเป็นแสดงวงกลมค่ะ เมื่อเราคลิกที่ปุ่มการทำงานดังกล่าวอีกหนึ่งครั้ง จะปรากฏรูปวงกลมขึ้นบนแบบร่าง และปุ่มการทำงานจะเปลี่ยนชื่อจากแสดงวงกลมเป็นซ่อนวงกลมค่ะ เราสามารถเคลื่อนย้ายปุ่มการทำงานนี้โดยนำเมาส์ไปชี้ที่แถบสีด้านซ้ายของปุ่มการทำงาน เมื่อลูกศรวางตัวอยู่ในแนวนอนให้คลิกค้าง แล้วลากปุ่มนี้ไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการนะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อปุ่มการทำงานได้ 2 วิธีคือ วิธีที่ 1 คลิกเลือกกล่องเครื่องมือข้อความ จากนั้นนำเมาส์ไปดับเบิลคลิกที่ปุ่มการทำงาน จะปรากฏกล่องโต้ตอบ สมบัติของปุ่มการทำงานซ่อนวงกลม ที่แผงรายการป้ายชื่อนะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อปุ่มการทำงานได้ ในที่นี้เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นซ่อนวงกลม2วง จากนั้นคลิกโอเคนะคะ จะพบว่าปุ่มการทำงานเปลี่ยนชื่อเป็นซ่อนวงกลม2วง หรือวิธีที่ 2 ในการเปลี่ยนชื่อปุ่มการทำงาน เราสามารถทำได้โดย คลิกเลือกที่กล่องเครื่องมือลูกศรนะคะ จากนั้นคลิกเลือกที่แถบสีด้านซ้ายของปุ่มการทำงาน หรืออาจใช้วิธีลากคลุมปุ่มการทำงานที่ต้องการเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นการเลือก จากนั้นไปที่เมนูแก้ไข เลือกคำสั่ง สมบัติ จะปรากฏกล่องโต้ตอบแบบเดียวกับวิธีแรกนะคะ เราสามารถแก้ไขชื่อของปุ่มการทำงานได้ที่บริเวณนี้ได้เช่นเดียวกับวิธีแรกค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราคลิกที่ปุ่มการทำงานซ่อนแสดง เมื่อ Object แสดงขึ้น Object นั้นจะมีเส้นหนาสีแดงปรากฏอยู่ด้วย นั่นหมายถึงกำลังเลือก Object นี้อยู่ ถ้าไม่อยากให้แสดงการเลือก Object ในทุกๆ ครั้งที่เรากดปุ่มแสดง ให้เราคลิกเลือกปุ่มการทำงาน จากนั้นไปที่เมนูแก้ไขนะคะ เลือกคำสั่งสมบัติ จะปรากฏกล่องโต้ตอบ สมบัติของปุ่มการทำงานซ่อนวงกลม2วง เลือกแผงรายการซ่อนแสดง ให้คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยม หน้าคำว่าเลือก Object หลังแสดง เพื่อให้เครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหายไป จากนั้นกดปุ่มโอเค เมื่อทดลองกดปุ่มการทำงานดังกล่าวอีกครั้งนะคะ จะพบว่าเมื่อเลือกให้ Object แสดง Object ที่แสดงจะไม่มีเส้นหนาสีแดงปรากฏอยู่อีกแล้ว นั่นคือไม่มีการเลือก Object นั้นไว้ค่ะ